สวัสดีครับ ช่อง PPAINT Ford นะครับผมผมที่ปรึกษาการขายเพนนะครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดขวาล่างนะครับ โทรเข้ามาติดต่อซื้อขายกันได้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวคันนี้เลยจะเป็นรุ่น NextGenRanger Sport หก Auto นะครับ บวกแพ็กเกจเสริมความปลอดภัยนะครับผม ราคาค่าตัวรวมแพ็กเกจเสริมอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็เป็นรถที่หายากมากๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือในสต็อกแค่คันสุดท้ายนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแค่กระจังหน้าครับ แล้วก็ในส่วนของ Roller List นะครับ ฝาท้ายกระบะไฟฟ้าติดเพิ่มมาด้วยครับ เป็นของ Aero Gas นะครับ ประกัน ห้า ปีแสนห้าโลเหมือนตัวรถนะครับผม แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ แคมเปญพิเศษนะครับ ตัวนี้แคมเปญพิเศษจัดไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือซื้อสดนะครับ มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับผม ทักเข้ามากันนะครับ หรือว่าโทรเข้ามาเบอร์ผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูรอบคันแล้วก็ว่าพาดูว่าออปชันที่เพิ่มแพ็กเกจเสริมอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับกระจังหน้านะครับ Ford ตัวนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้ากระจังหน้าทรง Raptor นะครับ Ford สีดำเงานะครับ แล้วก็มีไฟสิวสามดวงนะครับ ไฟสิวจะเป็นสีส้มนะครับตัวนี้ แล้วก็กันชนหน้านะครับ นี่เลยครับแพ็กเกจเสริมความปลอดภัยก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีพร้อมหมดเลย หน้าสี่หลังสี่นะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยกล่องเรดาร์นะครับ กล่องเรดาร์เนี่ยจะมาพร้อมโหมด Stop and Go Lane Keeping นะครับ รักษาระยะห่างนะครับ ระบบล็อกความเร็วนะครับ ตัวนี้จะออปชันก็พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เปิดละ เปิดปิดอัตโนมัติด้วย แล้วก็นี่เลย ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้แถมให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกหน้านะครับ ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี นะครับ ตัวรุ่นสปอร์ตไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี แล้วครับผม นี่เลย ยางนะครับ ยางเดิมโรงงานนะครับกู๊ดเยียนะครับผม แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมแท้ฟอร์ดนะครับ ขนาดหน้ายาง สองห้าห้าทับหกห้า ขอบ สิบแปด นะครับ ก็อยากเปลี่ยนแม็กสวยๆนะครับ เปลี่ยนยางดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แล้วก็นี่เลยสัญลักษณ์คีบด้านข้างนะครับคำว่าเทอร์โบนะครับ มีตัวหนังสือสีดำเงาด้วยนะครับผม รุ่นสปอร์ตนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยในส่วนของกระจกหูข้างนะครับ จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนี่เลยแพ็กเกจเสริมนะครับ มีในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้ด้วยครับ แล้วก็นี่เลยอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ อันนี้ก็แถมให้ลูกค้านะครับ ตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ ที่จับเปิดประตูนะครับ จะเป็นสีเทาไม่ใช่เทาเทาแลมโบดิเทากาไฟนะครับ เทากาไฟผมชอบพูดจะพูดเทาแลมโบอย่างเดียวเลย แล้วก็นี่เลย ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ รุ่นตัวสปอร์ต แล้วก็นี่เลย มีครอบไฟท้ายแถมให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้เลยครับ ด้านหลังก็ไฟท้าย แอล อี ดี โลโก้ Ford นะครับ เป็นสีน้ำเงินครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ตัวหนังสืออะคริลิกแท้ Ford นะครับ ตัวนี้แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เป็นสีเทากาไฟ แล้วก็นี่เลยแพ็กเกจเสริมนะครับ ก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่ติดมากับตัวโรงงานเลยนะครับ ผมเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เตือนกันชนด้านหลังมีหมดนะครับ และนี่เลยที่ติดเพิ่มนะครับ จะเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าตัว roller นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ กดกดตรงนี้เปิดทีนึง ตรงนี้ก็ปิดทีนึงนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูภายในรุ่นสปอร์ตนะครับ ภายในก็ด้านขวาก่อนเลยตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ setting กระจกนะครับ ปรับเปิดปิดจากตรงนี้เลยครับ ตัวกระจก แล้วก็นี่เลยครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้เลย สามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ ไฟหน้าแล้วก็นี่เลยครับ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็คอนโซลออกแบบมาเหมือนเดิมครับ สีดำเงา พร้อมสีเทากาไฟตรงตัดตรงนี้นิดนึงครับ สวยสวยงามมาก กระจกนะครับ ตัวนี้ก็ตัดแสงอัตโนมัติด้วยกระจกตัวนี้นะครับ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เปิด จี พี เอส ได้ เปิด YouTube ฟังเพลงได้นะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับสองด้านแล้วก็มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ Traction Control Cruise Control มีหมดนะครับ โหมดการขับขี่สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนี่เลย จะเป็นโหมดในส่วนของ Stop and Go Lane Keeping รักษาระยะห่าง แล้วก็ล็อกความเร็วนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง สั่งการด้วยเสียงอยู่ฝั่งนี้เลย ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Setting หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ มาดูในส่วนของเบาะตัวสปอร์ตนะครับ นี่จะสลักคำว่าสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ เหมือนเอเวอเรสต์สปอร์ตเลย แล้วก็เบาะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าจะเริ่มต้นที่รุ่น Wildtrak นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยจะเริ่มต้นที่รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนะครับ ก็จะมี auto brake hold ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นั่งได้สี่ท่านนะครับสามถึงสี่ท่านเลยครับผม แล้วก็พรมตัวนี้เป็นพรม หก ดี นะครับ ที่แถมให้ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของแอร์ผู้โดยสารตอนหลังมีมาให้แล้วครับ รุ่นสปอร์ต มีปลั๊กชาร์จพร้อมนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ นั่งสบายตัวสปอร์ตก็ราคาล้านนิดๆนะครับ ที่เพิ่มแพ็กเกจเสริม แต่บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ ก็เหมือนออปชั่นตัวรุ่น Wildtrak เลยครับผม ก็เป็นรุ่นที่นิยมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ อยากจะบอกว่าถ้าซื้อก็คุ้มมากนะครับ เพราะว่าเหลือคันสุดท้ายแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าอาจจะไม่ผลิตแล้วนะครับ ก็พี่ๆคนไหนที่ตามหารุ่น NextGenRanger Sport หก Auto นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม แล้วก็ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ จัดไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือซื้อสดนะครับ ถ้าเข้ามาถามส่วนลดได้ครับ เดี๋ยวผมจัดเต็มให้เลยนะครับผม แล้วก็แจ้งเลยครับว่ามีเหลือคันเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือคันสุดท้าย พี่ๆคนไหนใครไวใครได้นะครับ บอกเลยรุ่นสปอร์ตนะครับ หรือดูรุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวผมฝากกดเข้าไปดูในช่องผมไว้ด้วยครับผมมีให้ดูเลือกทุกรุ่นนะครับ อยากแต่งแบบไหนแจ้งได้เลยครับ ก็แคมเปญไหนถูกใจนะครับ ก็ทักเข้ามากันได้นะครับผม วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ NextGenRanger Sport หก Auto บวกแพ็กเกจเสริมนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดขวาล่างนะครับ โทรเข้ามาติดต่อซื้อขายกันได้ครับผม ก่อนไปนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ รอบหน้านะครับ จะมารีวิวรุ่นไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ